คำถามประกันสังคม Rewrite
ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบเก้า ปี จำนวนเงินสมทบเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ได้บำนาญเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกัน ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
เงินชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพก็ต้องมีการนำส่งเงินสมทบ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเอง เท่ากับปัจจุบันคือ ยี่สิบสี่ ปีโดยประมาณนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าหลายท่านเนี่ยคิดว่าทำงานมา สามสิบ ปีนะครับ มันต้อง ส่งมา สามสิบ ปีสินะ จริงๆมันเริ่มเก็บเงินสมทบจริงๆคือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง นั่นเองนะ เพิ่งเริ่มเก็บเงินสมทบประมาณต้นปี สี่สอง เพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้นับนะครับ จะได้ไม่เข้าใจผิด เงินบำนาญเป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนแล้วก็คนทำงานอย่างเราๆท่านๆนะ เพราะว่าเงินบำนาญเนี่ยมันคือเงินหลังจากที่คุณเกษียณอายุนะครับ เกษียณอายุทั้งทางด้านการทำงานเองนะครับ ไม่สามารถที่จะทำงานอื่นๆได้อีกแล้วล่ะ มันก็ต้องมีเงินยังชีพ เพราะนั้นบำนาญประกันสังคมก็จะดูแลคุณในด้านนี้ ซึ่งทางบำนาญเนี่ยจะให้คุณนะเป็นรายเดือนตลอดชีวิตเลย ซึ่งจะได้รับก็ต่อเมื่อเราต้องจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะ แปลงเป็นปีก็ สิบห้า ปีเต็มนะครับ ใครทำงานมาไม่เคยออกเลย สิบห้า ปีเต็มก็ได้ไปเลยนะครับ ซึ่งจะได้รับบำนาญร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ก็มีการปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเอง ตัวอย่างนะเงินสมทบประกันสังคมมานะส่งเงินสมทบมา สิบเก้า ปีจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท วิธีการคิดนะครับ หาส่วนเกินก่อนนะ เอา สิบเก้า ตั้งลบ สิบห้า เท่ากับ สี่ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สี่ เท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม อันนี้เป็น หก นะ ไม่ใช่ สาม หกเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนนะครับ สามพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ ได้รับไปเลยทุกๆเดือน ข่าวดีสำหรับใครที่เงิน สมทบนะครับ หกสิบ เดือนสุดท้าย หนึ่ง เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ก็คือมันจะมีการปรับ เพิ่มนะครับ ฐานเงินสมทบนะครับ เพิ่มขึ้นในปี หกเจ็ด นะครับ ปีหน้าเริ่มปีหน้าเลยนะครับ ที่ฐานเงินสมทบจะเพิ่มขึ้นเป็นลำดับขั้น ซึ่งสามารถที่จะติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะ พูดคุยกันนะครับ ใน หลังจากที่คุยเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกันเพราะนั้น เราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับใครเพราะเดี๋ยวนี้ คนฐานเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน มีเยอะแล้วนะครับเพราะนั้นในอนาคตเนี่ยเราควรจะได้รับบำนาญที่เยอะขึ้นนะบำนาญแค่นี้มันไม่พอหรอกจริงๆอ่ะ เพราะนั้นการเพิ่มฐานเงินสมทบมันก็มีผลดีเหมือนกัน
ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมดสามส่วนด้านบนนะครับส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปสที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับหรือสี่สิบนะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุดสิบสองรายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว
การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ สมมุติผมคลิกเข้าไปที่เมนูขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมปั๊บนี่มันจะพาท่านมาสู่เมนูย่อยนะครับ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ทุพพลภาพ เมื่อลองคลิกเข้าไปในเมนูย่อยอีกทีนะครับ สมมุตินะคลิกคลอดบุตรปั๊บมันจะพาคุณมาสู่เมนูย่อยของเมนูย่อยก็คือฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพค่าคลอดบุตรนะครับ แล้วก็ถ้าคลิกเข้าไปอีกเนี่ยมันจะพาคุณไปสู่หน้าจอรายละเอียดนะครับ ด้านในอ่ะเดี๋ยวเราคลิกให้ดู เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถกรอกรายละเอียดนะครับ ค่าฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพกรอกรายละเอียดได้เลยนะครับเนี่ยรายละเอียดตามที่เขาขึ้นให้คุณกรอกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการแนบอัปเดตเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารแนบใบเสร็จรับเงินนะครับ อัปโหลดแนบใบรับรองแพทย์หรือสำเนาสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กนะครับ ระบุวันที่ตรวจครรภ์และอายุครรภ์นะครับ อัปโหลดเอกสารแนบทะเบียนสมรส หรือสำเนาทะเบียนการหย่าพร้อมบันทึกแนบท้ายนะครับ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อรับเงินนะ เพราะว่าเขาจะโอนเงินมายังพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ารับรองว่าข้อความข้างต้นถูกต้องตามจริง รายละเอียดต่างๆ อ่านดูรายละเอียดนะ คำเตือนในกรณีผู้ขอรับผลประโยชน์ทดแทนให้ข้อมูลเป็นเท็จอาจมีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่หนึ่ง นะครับ ระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับรายละเอียดก็ดูให้ดีๆนะครับ อ่านแล้วก็กดบันทึกปั๊บนะครับ สรุปข้อมูลการขอรับผลประโยชน์นะครับ เมื่อขึ้นหน้านี้ให้กดตกลงนะครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อย เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยกดตกลงปั๊บนะครับ ขั้นตอนจะเป็นการบันทึกสำเร็จ ก็สามารถกลับไปสู่หน้าระบบได้นะครับ เพื่อทำรายการอื่นต่อไปนะ ลองดูนะครับ ลองไปใช้กันดู